ครับ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะ แล้วไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนี่รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าการตาย
ทุกอย่าง ไม่แต่กูกับมึงก็ไม่บังเอิญ
ที่หนูได้มาพบกับ
<laughs> ใช่ ป่วยแล้วก็เป็นเรื่องของกรรมหมดงั้นก็เป็นโรคเดียวกันสิ ฮะจริงไหม ทำไมพ่อแม่ก็เป็นโรคเป็นโรคเดียวกันหมดสิ ป่วยแล้วก็เป็นกรรมมึงเชื่อไหมสิ่งที่ไหนเราทำไว้แม้แต่รวยแม้แต่จนก็ตาม จะบอกให้ ไม่มีบังเอิญทุกอย่างไม่มีบังเอิญ เนี่ยเพราะกรรมมันเป็นอจินไตยเราไม่สามารถจะแยกออกมาได้เลย เข้าใจไหมอ่า นอกจากว่าเมื่อไหร่มึงเข้าไปสู่ตรงนี้ได้เข้าไปสู่ ความบริสุทธิ์หรืออรหัตผลเนี่ยได้และเรื่องนี้จะเปิดเผย และมึงก็จะไม่สามารถเอามาเปิดเผยได้ เพราะว่ามันพูดไม่ได้ เหมือนพูดเรื่องนกให้ปลาฟัง เหมือนพูดเรื่องตัวตนไม่มีตัวตนให้คนมีตัวตนฟังเห็นไหม คนพูดก็บ้าคนฟังก็บ้า ใช่ไหม มันคนละภาษาแล้ว เพราะธรรมะจริงๆมันไม่มีภาษาเลยมันเป็นเรื่องสภาวะ อาการ จริงไหม ที่มาพูดเนี่ยมันเป็นสมมุติ เข้าใจไหมสมมุติบัญญัติพูดทุกอย่างเป็นสมมุติหมด แต่เราต้องอาศัยสมมุติเพื่อจะไปยังวิมุตติไม่ใช่เหรอ อ่าไม่บังเอิญเชื่อสิอีหนู อ่าอ่าอ่า อ่า
ครับขออนุญาตกราบ ถวายความนอบน้อมหลวงตา พระเถระทุเถระทุกรูป ผมส่วนหนึ่งเป็น หนึ่งในคณะกรรมการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองที่มีคุณหมอเป็นประธาน ท่านครับพระหลวงตาครับผมเป็นอนุศาสนาจารย์ด้วยส่วนหนึ่ง ก็เกิดไปทำหน้าที่ในงานศาสนาพิธีกร ทุกวัน นำ ใช้คำว่าปรึกษาหลวงตาแล้วกัน ในบทบาลีของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์มีความมีมนต์ขลังอยู่แล้ว แต่เด็กๆตั้งแต่ที่เริ่มจำความได้ ในการศึกษาหรือไหว้พระเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย ผมผมก็พยายามจะถามพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าบอกว่าถ้าจะขลังเนี่ยต้องเป็นบาลี แต่ในการสอนเนี่ย ถ้าจะให้ปลูกฝังเนี่ยผมเห็นพระอาจารย์เนี่ย พูดตรงเลยนะครับทีนี้จะทำยังไงให้ คนเรา ตั้งแต่เด็กในการปลูกฝัง โดยเฉพาะธรรมะในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะดำเนินชีวิตตั้งแต่เริ่มแรกเป็นการปลูกฝังเขาเลยเนี่ย ผมผมผมอยากได้ที่ให้แต่ละ วัดหรือแต่ละอะไรเงี้ยจะทำได้ยังไง ครับ
ทำได้ยาก ไม่มีบังเอิญเหมือนอีนี่เลยกลับมาเลย เราไม่สามารถที่จะถ้าไม่มันไม่มีนิสัยที่จะเข้ามาหาเรา พระพุทธเจ้าเรื่องเมื่อเรื่องว่าสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้ หนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้สองความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้สามปัญญาให้กันไม่ได้ สี่ ไม่มีอะไรบังเอิญ เข้าใจไหมแล้วส่วนมากเราอยากไปเปลี่ยนแปลงเขาเห็นไหม รู้ไหมเราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน เราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้แต่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเองก่อนได้ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขาจะเดินตามเราเองไม่เดินตามก็ช่างหัวมัน เข้าใจไหม สิ่งที่เราทำต่างหากมันจะเป็นบทพิสูจน์ให้เขามาเห็นเองวัยรุ่นก็มาหาหลวงตา เข้าใจไหม นี่ไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะไปอีกทีนี้เดี๋ยวจะไปบวชชีกูยุ่งอีก เห็นไหม รู้ไหมตอนนี้ไม่ชีกูตั้งสี่ห้าร้อยละ จริงไหม เออกูขี้เกียจเลี้ยงมัน จริงไหมล่ะ อ่าอ่าทำไมต้องมาแก้แก้ตัวเองก่อน แต่เป็นเรื่องดีที่เป็นพุทธศาสนาจารย์หลวงตาก็เคยนะเมื่อก่อน หลวงตาก็รู้มาจากพวกนี้แหละ
ครับ
เห็นไหมเริ่มต้นตั้งแต่เด็ก เข้าใจไหมเราได้ไปฟังอนุศาสนาจารย์พวกพุทธสมาคมไปพูดวันอาทิตย์เราก็เอะใจเราก็เลยไปหาหนังสือมา ก็เริ่มศึกษา เออเออเริ่มสนใจเห็นไหมเราเริ่มสนใจเอง เข้าใจไหม เออมันจะค่อยไปเปลี่ยนไปเองโดยนิสัยของมัน อ่า
ขอขออนุญาตโยงพระอาจารย์นิดหนึ่งเปิดผมเป็นตำรวจมาเก่า
อ่า
โตโรงพักมาสามสิบปีก็อยู่ในพื้นที่ที่มีศาสนาอื่นๆด้วย
อ่า อ่า
เขาพูดถึงขนาดนี้นะ ศาสนาผมเนี่ย ละหมาดตั้งแต่เด็ก แต่ของท่านเนี่ยบวชเอายี่สิบ
อ่า
อะไรทองเนี่ยผมเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยลึกซึ้งมากแต่ของเราพอจะลึกซึ้งตั้งแต่เด็ก
เออ
ก็เป็นบาลีซะก็เลยไม่รู้เรื่อง
อ่า ไม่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 ใช่อย่างนั้นหรอกเขาเข้าใจผิด เขาเข้าใจผิดศาสนาอื่นเขาเข้าใจผิด เออที่จริงอิสลามคริสต์เหมือนกันเลยคนเหมือนกัน อ่ะยิ่งพวกนั้นสอนกันให้เชื่ออย่างเดียว รู้ไหมบังคับด้วย เข้าใจไหมแต่ศาสนาพุทธเราเป็นมันไม่เหมือนกับเขา เพราะว่าการละมาสูตรอย่าเพิ่งเชื่อไม่ใช่เหรอ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่แตกต่างจากศาสนาอื่นทั่วโลกเลยเป็นหนึ่งเดียวจริงๆที่ไม่ให้ฟังไม่ห้ามเชื่อแม้แต่มันเป็นครูของเรา เห็นไหม เออเพราะศาสนาพุทธจะไปเปรียบศาสนาอื่นไม่ได้ นะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เลิศที่สุด คำสอนที่พิสูจน์ได้ที่สุดเข้าใจไหม ไม่ได้สอนกันให้เชื่ออย่างเดียว เพราะฉะนั้นศาสนาอื่นเป็น เป็นอัตมันเป็นอัตตาศาสนาพุทธเป็นอนัตตามันแตกต่างกับของคนอื่นหมด จริงไหมเขาเพื่อจะเป็นเป็นอัตมันเป็นปรมาตมัน แต่พวกเราเป็นมหาสุญญตาไว้ให้เหรอ มีศาสนาเดียวที่ที่เป็นอย่างเงี้ยหลวงตาศึกษามาทุกศาสนาเชื่อไหม เออเพราะหลวงตาจะลงทุนหลวงตาเนี่ยไม่ได้ไปเชื่อใครง่ายๆนะ รู้ไหม หลวงตาชีวิตหลวงตาอนาคตชีวิตหนึ่งชาติหนึ่งหลวงตาเนี่ยไม่ได้ไปลงไปเชื่อพระง่ายๆไปเชื่อหลวงปู่นั้นหลวงปู่ง่ายๆไม่ใช่ หลวงตาต้องหาข้อมูลต้องศึกษาด้วยตัวเราเองว่าเราจะเลือกเดินทางไหนจริงไหม เราไม่ได้ไปงมงายนะจริงไหมแต่ทุกวันนี้มันงมงาย มันเชื่อแต่พื้นแต่พือ นะจริงไหม แล้วคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่ออะไรเลยอย่างเงี้ย มันมีคนสองประเภทปะทะปรมะกับตะพื้นตะพือคือโง่แบบ ลืมตากับโง่แบบหลับตาเห็นไหม โง่แบบหลับตาคือเขาพูดอะไรก็เชื่อหมด โง่แบบลืมตาคือเขาพูดอะไรไม่เชื่อเลยแบบน้ำเต็มแก้ว ก็มี เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราจะไปสนใจเลยเราทำงานของเราไป เหมือนหลวงตาทำงานน่ะเห็นไหมหลวงตาทำงานมา มีมีคนหลายคนนะมีเจ้าคุณมีด็อกเตอร์หลายๆรองพระอาจารย์หลายเริ่มมองเข้ามาตรงเนี้ยว่าหลวงตามีมุมมองวิสัยทัศน์ยังไงหลวงตาบอกไม่มี แต่หลวงตามีแต่ธรรมะมีแต่คุณธรรม สิ่งที่หลวงตาทำทุกวันเนี้ย ไม่ใช่มีไม่มีเป้าหมายและก็ไม่มีการวางแผน นะเอาแล้วหลวงตาทำมาได้ยังไงบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาว่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราไม่ได้วางแผนอะไรเลย นะ อ่าเพราะฉะนั้นเราทำไปเดินไปเราคิดว่าไม่มีบังเอิญในโลกถ้ามันจะคนเป็นลูกศิษย์เรามันก็จะมาหาเราบริวารเราเองเราไปแย่งใครไม่ได้หรอก เข้าใจไหม เออถ้าไม่มีเหตุมีปัจจัยไม่มีทางที่จะมาหากันได้
ครับหลวงตาขออีกนิดครับ หลวงตาอยู่จังหวัดอุบลพอดี เผอิญตอนนี้เหตุการณ์ไทยเขมร
อ่า
ผมผมนำเรียนอย่างนี้ผมไป ตามงานเนี่ย คนในพื้นที่นี่เครียด
อ่า
ธรรมะในการดำเนินชีวิตเขาเนี่ยผมจะไปชี้แนะยังไงเขาดี
อ๋อ อ่าก็ไปเครียดกับเขาก็ได้ ฮะ จริงไหม เออจริงไหมล่ะก็ไปหน้างานเลยอย่าเครียดนะนี่เห็นไหมเราก็มา ใช่ไหม เออไม่ใช่ว่าไปแต่อุศูนย์อพยพมึงก็ไปชายแดนสิ กูไปเลยเนี่ยเห็นไหม ไปแล้วเออหลวงตาก็ไม่กลัวนะเห็นไหม เออจริงไหม เออหลวงตาไปแต่วันแรกนะ ปึ้งปังปึ้งปังเห็นไหม เห็นไหม ไอ้พวกนี้ไปทีหลังหมดหลวงตามีรถกี่คันระดมไปอพยพหมดเลย จากชาวบ้าน เห็นไหม
แล้วของเขมรที่ทำใส่ทหารเรา มีจริงไหมครับ
เออหลวงตาบอกให้มันมันเพ่งมาใส่ตูดหลวงตาเนี่ย อะ
อันนี้ผมถามเล่นครับ
<laughs>